มาอยู่จริงๆอะเราก็จะต้องเจอกับปัญหาเรื่องความชื้นอยู่แล้วนะ
ยิ่งหน้าฝนนะคะ ตากผ้าแทบไม่ได้เลยต้องเอามาตากในบ้าน ไหนจะเรื่องกลิ่นอับหรือว่าเชื้อราที่ตามมานะคะ เวลาเดินก็เหนียวเท้าแอมมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไงติดตามให้จบคลิปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Amiss นะคะ และตามที่ทุกคนเห็นปกคลิปกันมาเลยนะคะ วันนี้นะคะ แอมจะพาทุกคนนะคะมาฟังรีวิวหลังการใช้งานเครื่องลดความชื้น LG Puricare ให้ทุกคนฟังกันค่ะว่า ควรมีติดบ้านไหมนะคะ หรือว่าใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เขามีโหมดฟังก์ชันการใช้งานอะไรที่น่าสนใจนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ไปชมกันเลยค่ะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวแอมจะขออนุญาตอธิบายถึงตัวเครื่องคร่าวๆให้ทุกคนฟังก่อนนะคะว่าทำไมต้องเป็น LG Puricare นะคะ เพราะว่าเขามาพร้อมคอมเพรสเซอร์ระบบ Dual Inverter ค่ะคือทำให้เวลาเราเปิดการใช้งานนะคะ ก็จะมีเสียงรบกวนที่เบาลงค่ะ แล้วก็มีความทนทานที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ที่สำคัญเนี้ยเขามีรับประกันและคอมเพรสเซอร์นะคะ ยาวนานถึง สิบ ปีค่ะ แต่ก็เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เขายังสามารถช่วยลดความชื้นในบ้านเรานะคะ สูงสุดได้มากถึง สามสิบ ลิตรต่อวันค่ะ ใครที่นึกภาพว่า เอ๊ะสามสิบ ลิตรมันประมาณไหนนะ ก็ลองนึกภาพถึงขวดน้ำ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ขวดค่ะ ทุกคนมันเยอะมากเลยนะคะ ความชื้นที่เขาสามารถช่วยลดได้ แล้วก็คนที่เป็นโรคภูมิแพ้นะคะ ตอบโจทย์อย่างมาก เพราะว่าจะค่อนข้างไวต่ออากาศใช่ไหมคะ เวลาบ้านเรามีความชื้นเยอะๆเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าจมูกตันนะคะ หายใจไม่ออกอย่างแอมอ่ะก็เป็นบ่อยมากๆ เวลาเราเดินในบ้านนะคะ ก็จะรู้สึกว่ามันเหนียวเหนอะหนะนะคะ อาจจะมองว่าเอ๊ะมันก็เป็นเรื่องเล็กๆหรือเปล่าอะไรแต่ว่าต้องบอกว่า ขนาดคนปกติเจอทุกวันยังน่าเบื่อเลยทุกคน แต่ยังลองคิดในมุมของคนที่เป็นภูมิแพ้ดิ พอมันเจอทุกเรื่องเรื่องเดิมๆแบบนี้ทุกวันทุกวันมันทำให้การอยู่ในบ้านของเรานะคะ ไม่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ารำคาญมากๆสำหรับคนที่เจอทุกวันนะคะ ยิ่งหน้าฝนนี่คือไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ อาการคือจัดหนักจัดเต็ม เรื่องของการใช้งานนะคะ ก็ใช้งานได้อย่างสะดวกแล้วก็ง่ายดายค่ะ เพราะว่าเขาจะมีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า LG ThinQ นะคะ เราสามารถเปิดปิดการใช้งานเครื่องนี้นะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน LG ThinQ นี้ได้เลยนะคะ เขาก็จะมีรายละเอียดต่างๆบอกนะคะ เช่นว่าเราใช้ไฟเดือนนี้ไปเท่าไหร่นะคะ เขามีตัวเลขให้เราเอาไปคำนวณนะคะ วิธีคำนวณแอมก็จะขึ้นไว้ให้ตามนี้เลยนะคะ ก็สามารถดูได้ในแอปเลยเวลาแอมใช้งานใช่ไหม ถ้ามีวันไหนที่เราจำเป็นจะต้องใช้งานชุดตัวโปรดของเรา แต่ว่าวันนั้นอากาศซึ่งไม่เป็นใจนะคะ ฝนตกทั้งวันเราตากผ้าข้างนอกไม่ได้ แอมก็จะเอามาตากผ้าในบ้านตอนกลางคืนนะคะ แอมก็จะเปิดเครื่องลดความชื้น LG Puricare นี้ไว้นะคะ แล้วก็ จะขึ้นไปนอนค่ะทุกคนทีนี้พอเราจะปิดใช่ไหมคะแอมก็ขี้เกียจที่จะต้องลุกมาจากเตียงเดินลงมาข้างล่างนะคะแอมก็จะสามารถกดเปิดปิดเครื่องนี้ได้ผ่านแอปเลยสะดวกรวดเร็วได้มากๆนะคะสามารถใช้งานได้ทุกที่เพียงเชื่อมต่อกับ Wi-Fi แค่นั้นเลยแล้วก็จะมีการแจ้งเตือนระดับน้ำนะคะผ่านแอปพลิเคชันว่าน้ำถึงเกณฑ์ที่เราจะต้องเอาไปทิ้งแล้วนะคะก็ถือว่าสะดวกใช้งานง่ายนี้เนี่ยก็มาในส่วนของดีไซน์นะคะ Home Lover อย่างเราๆนะคะเรื่องดีไซน์ก็สำคัญทุกคนอาจจะเห็นตัวเครื่องผ่านด้านหลังแอมไปแล้วนะคะนั่นก็คือ LG PuriCare เครื่องนี้เองนะคะจะบอกว่านอกจากดีไซน์ที่ทุกคนเห็นความสวยงามของเขาแล้วเนี่ยทุกการใช้งานพอเราได้ลองใช้จริงๆอะทุกคนเราจะรู้เลยว่าแบบเออคนที่เขาออกแบบเขาคิดถึงคนที่ใช้งานจริงๆนะแบบให้มันเกิดประโยชน์อะเพราะว่าทุกการออกแบบแต่ละจุดของเขานะคะหรือแม้แต่โหมดการใช้งานเองอะก็จะตอบโจทย์กับชีวิตประจำวันมากๆนะคะอย่างเช่นตัวด้ามจับสามารถจับได้ถนัดมือนะคะ
มันก็จะสามารถย้ายจากห้องนึงไปอีกห้องนึงได้สะดวกเลยค่ะ
เพราะว่าเขาจะมีล้อนะคะสามร้อยหกสิบองศามาให้นะคะเคลื่อนย้ายได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆนะคะอีกทั้งเขาก็ยังมีถังเก็บน้ำแบบใส
ให้เรามองเห็นระดับน้ำได้จากหลายทิศทางหรือว่าหลายมุมมองนะคะ เมื่อเราเห็นว่าน้ำสูงถึงระดับหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะได้ถอดได้แล้วก็เอาไปทิ้งได้
ส่วนตัวถอดเข้าออกเองของตัวถังเก็บน้ำนะคะก็ต้องบอกว่าถอดเข้าออกได้ง่ายสะดวกนะคะแล้วก็ไม่หกเลอะเทอะด้วยค่ะน้ำที่เราถอดออกมาจะไม่ใช่แบบถอดปุ๊บแล้วน้ำกระเด็นออกมาอะไรเงี้ยไม่มีนะคะถอดออกมาง่ายแล้วก็เอาไปเททิ้งได้อย่างง่ายด้วยแต่ที่ทุกคนเห็นเครื่องข้างหลังแอมนี้นะคะไม่ใช่ว่าจะมาตั้งลดความชื้นได้อย่างเดียวนะคะเขาก็มีฟังก์ชันการใช้งานที่มากกว่านั้นค่ะทุกคนเพราะว่าเขามี accessory นะคะแถมมาให้นะคะเป็นสาย T-hose กับ Y-hose นะคะสาย Y-hose เขาก็จะเอาไว้สำหรับเป่าแห้งรองเท้านะคะเวลาเราไปทำงานไปเรียนหรือว่าไปออกกำลังกายมาก็ตามนะคะก็สามารถใช้สาย Y-hose เนี้ยเป่าแห้งรองเท้าเพื่อไล่ความชื้นแล้วก็กลิ่นอับได้ค่ะทุกคนแล้วก็มีสาย T-hose สาย T-hose ก็จะเอาไว้ใช้สำหรับพวกตู้เสื้อผ้านะคะหรือว่าลิ้นชักเล็กๆที่เราเก็บผ้าใดๆก็ตามนะคะก็จะช่วยเป่าไล่ความชื้นไม่ให้มีกลิ่นอับที่อยู่ในตู้ได้นะคะทั้งสองสายนี้นะคะแอมจะไปสาธิตวิธีการใช้งานจริงให้เห็นกันอีกทีนึงทีนี้เนี่ยเราก็จะมานั่งคุยกันแบบเจาะลึกกันเลยว่าแล้วเราจำเป็นจะต้องมีเครื่องลดความชื้นไว้ในบ้านไหม แล้วก็ทำไมแอมถึงเลือกมาใช้งานนะคะก็ต้องอธิบายก่อนว่าแอมมาเป็นทั้งภูมิแพ้แล้วก็เป็นทั้งหอบหืดนะคะเป็นสองอย่างครบเลยนะคะเพราะฉะนั้นฟังก์ชันการใช้งานของเครื่องอ่ะก็ค่อนข้างสำคัญนะคะเครื่องลดความชื้น LG PuriCare เนี้ยค่ะเขาก็จะมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Plasmaster Ionizer นะคะที่ช่วย กำจัดแบคทีเรียภายในอากาศนะคะ แล้วก็มีระบบ auto cleaning เวลาที่เราปิดตัวเครื่องนะคะ ก็จะช่วยลดการเกิดการสะสมของเชื้อรานะคะ แล้วก็กลิ่นอับเวลาที่เราไม่ได้ใช้งานตัวเครื่องได้ด้วยค่ะ แล้วก็มันเหมาะกับคนที่บ้านติดวอลเปเปอร์ค่ะ อย่างที่เราเคยรีวิวไปว่า คือด้วยความที่โครงการนะเขาแถมวอลเปเปอร์มาใช่ไหมคะ เราก็เลยติดวอลเปเปอร์ตามที่โครงสเปคของโครงการเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปอ่านแหละว่าแบบข้อเสียของวอลเปเปอร์มันมีอะไรบ้าง ซึ่งเราไปเจอภาพภาพหนึ่งที่คนที่ติดวอลเปเปอร์เขารีวิวให้ดูว่าตอนที่เขาวอลเปเปอร์เขามันหลุดออกแล้วเขาเห็นเชื้อราข้างหลังมันนะทุกคนมันแบบ หยิ่ยมากแล้วเราก็รู้สึกกลัวมากเพราะว่าเราจะต้องหายใจมันเข้าไปทุกวันนะคะถ้าบ้านเรามันชื้นมากๆใช่ไหมคะมันก็จะเกิดกลิ่นอับได้ง่ายค่ะเคยเป็นกันไหมว่าทำไมเราทำความสะอาดบ้านเท่าไหร่บ้านเรามันก็ไม่หอมสักทีทั้งๆที่เราก็ทำความสะอาดบ่อยนะอันเนี้ยอาจจะเกิดจากความชื้นภายในบ้านมันเยอะเกินไปนะคะทำให้ความชื้นนะมันไปหมักหมมแล้วก็ฝังอยู่ในตามพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเช่นโซฟาหมอนหรือว่าตุ๊กตาที่เราเอามาตั้งใดๆก็ตามมันก็จะดูดซับความชื้นไปพอมันเจอเข้าทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยค่ะมันก็จะส่งกลิ่นเหม็นอับเข้ามาได้หรือแม้แต่พวกพรมเองก็ตามพวกนี้ก็เป็นแหล่งเก็บความชื้นได้อย่างดีอย่างแม้แต่ผ้าขนหนูหรือว่าผ้าเช็ดตัวของแอมกับนัทคือที่บ้านอ่ะจะไม่มีกลิ่นเลยก่อนหน้านี้ที่เราอยู่บ้านเดิมแล้วก็ใช้ชีวิตไปแบบตามปกติทุกคนไม่ได้มี item อะไรมาใช้งานต่างๆมากมายนะคะก็รู้สึกว่าทำไมเราอาบน้ำเราอาบน้ำจริงๆมันควรจะต้องตัวสะอาดใช่ไหมผ้ามันก็ควรจะต้องหอมใช่ปะแต่ว่าทำไมเราใช้ไม่กี่ครั้งแล้วรู้สึกว่าผ้าเช็ดตัวมันเหม็นจังเหม็นแบบเหม็นอับเหม็นเหงื่อเหม็นอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันเหม็นนะทุกคนเราก็เคยเป็นแบบนั้นมาแต่ว่าตั้งแต่ใช้ตัวเนี้ยทั้งผ้าเช็ดผมผ้าเช็ดตัวอะไรเราก็ไม่มีกลิ่นเลยนะคะเพราะว่าหลังที่เราอาบน้ำหรือว่าสระผมเสร็จแอนก็จะเปิดเครื่องลดความชื้นนี้ทิ้งไว้นะคะอ๋อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาที่เชื่อว่าทุกบ้านจะต้องมีนะคะไม่ของตัวเราเองก็ของคนในบ้านนะคะนั่นก็คือกลิ่นรองเท้าค่ะทุกคน กลิ่นรองเท้าที่มันเหม็นอับอะมันเหม็นเท้าบางคนรู้สึกว่าทำไมเท้าเหม็นอะไรเงี้ยเนี่ยอันนี้มันคือสาเหตุได้เลยเพราะว่าเราอะ ไม่ว่าจะใส่ไปทำงานใส่ไปออกกำลังกายเช่นรองเท้าผ้าใบอะไรเงี้ยค่ะทุกคนพอเราใส่เข้าทุกวันทุกวันใช่ไหมแล้วมันมีความชื้นเจอสภาพอากาศเยอะแยะมากมายเจอน้ำขังเจอฝนตกเจอแดดออกอะไรเงี้ยแล้วมันก็หมักหมมอยู่ในรองเท้าทุกวันเพราะว่าเราก็คงไม่มีใครที่จะซักผ้าใบทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมคะทำให้กลิ่นรองเท้าของเรามันจะเหม็นแบบ แต่ก็ต้องพูดในฐานะของรีวิวของผู้ใช้งานจริงๆว่าทั้งหมดทั้งมวลที่พูดไปเมื่อสักครู่มันมีปัจจัยหลายๆอย่างมากที่ไม่ใช่ทุกบ้านที่จะต้องเกิดปัญหาแบบนี้นะคะแต่ว่าส่วนมากก็มักจะต้องเจออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบ้านแอมอะแอมเลือกซื้อบ้านอยู่ใกล้บ่อน้ำใช่ไหมคะทีเนี้ยพอ มันอยู่ใกล้บ่อน้ำมันก็จะได้ความสวยได้วิวที่ดีนะคะ แล้วก็ได้ลมที่เย็นที่มันพัดตลอดเวลานะคะ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความชื้นขั้นสูงสุดค่ะทุกคนเวลาเราเข้ามาอยู่จริงๆอะเราก็จะต้องเจอกับปัญหาเรื่องความชื้นอยู่แล้วนะคะ มันก็เลยทำให้บางทีเวลาเราเดินในบ้านนะคะ ก็จะรู้สึกว่าพื้นบ้านมันจะเหนียวเหนอะหนะมากกว่าคนอื่นหน่อย แล้วก็จะเจอปัญหาเรื่องความชื้นมากกว่าคนอื่นนะ
เดี๋ยวเรามาลองดูโหมดคร่าวๆของตัวเครื่องกันนะคะ เขาก็จะมีมาทั้งหมด ห้า โหมดด้วยกันค่ะ โหมดแรกจะเป็นโหมด smart นะคะ เป็นโหมดที่เราใช้สำหรับลดความชื้นอย่างอัตโนมัติค่ะทุกคน โดยเมื่อเราเปิดเครื่องมาครั้งแรกแล้วเนี่ย ตัวเครื่องเขาก็จะปรับความชื้นไปที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โดยอัตโนมัตินะคะ หรือว่าเราก็จะสามารถตั้งค่าความชื้นที่เราต้องการได้ค่ะ โหมดที่สองนะคะจะเป็นโหมดเจ็ตค่ะ เป็นโหมดที่ใช้ลดความชื้นแบบรวดเร็วค่ะ โหมดที่สามนะคะก็จะเป็นโหมด Silent ทำงานแบบเสียงเบาค่ะ เสียงดังเพียง สามสิบสาม เดซิเบลนะคะ เหมาะเอาไว้ใช้เวลาที่เราต้องการพักผ่อนค่ะ โหมดที่สี่นะคะก็จะเป็นโหมดสปอร์ตเกริ่นไปตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ ว่าเขาจะแถมอุปกรณ์เสริมมาให้ทั้งสองหัวด้วยกันเอาไว้ให้ใช้
การต่อ accessory นะคะก็ทำได้ง่ายๆค่ะ แล้วเราก็เลือกหัวที่เราต้องการใช้งานให้ตอบโจทย์นะคะ อย่างอันนี้แอมก็จะใช้หัว T-Hose ในการกำจัดกลิ่นเหม็นอับในตู้ลิ้นชักที่เราเก็บผ้าห่มไว้ค่ะ หรือแม้แต่หลังเรากลับจากทำงาน หรือว่าไปออกกำลังกายมาเสร็จใหม่ๆนะคะ เราก็สามารถใช้หัวแบบ Y Hose เพื่อเป่าไล่ความชื้น
สามารถเป่ารองเท้าที่เพิ่งซักเสร็จเลยแห้งได้ในข้ามคืน
ท้ายเป็นโหมด Laundry นะคะ ก็จะเหมาะกับช่วงนี้เลยหน้าฝนฝนตกทุกวันตากผ้าไม่แห้งนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องนี้เราก็สามารถตากผ้าในบ้านได้ว่าจะตากตอนกลางคืนก็ได้นะคะ ไม่มีกลิ่นอับเลยก็อาจจะเหมาะกับคนที่อยู่คอนโด หรือว่ามีพื้นที่จำกัดเครื่องนี้ช่วยได้เยอะเลย
ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการรีวิวจากผู้ใช้งานจริงอย่างเรานะคะว่าเครื่องลดความชื้น LG Puricare เนี่ยนะคะเขามีคุณสมบัติอะไรบ้าง มีโหมดอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ หรือว่าแม้แต่ว่าทำไมเราควรจะต้องมีติดบ้านไหมอะไรอย่างไรนะคะ ทุกคนก็คงจะพอได้ไอเดียอะไรกันไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวแอมจะใส่รุ่นแล้วก็ลิงก์นะคะไว้ที่ด้านล่างนะคะเผื่อใครสนใจอยากจะไปซื้อตามกันนะคะ แล้วก็รุ่นที่แอมใช้นะคะ จะเป็นรุ่นที่เหมาะกับพื้นที่ สี่สิบถึงแปดสิบ ตารางเมตรค่ะทุกคนมองว่าโหมดการใช้งานของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันต่างๆ หรือว่าโหมดต่างๆออกแบบมาได้ดีมาก ช่วยทำให้ชีวิตของเราง่ายแล้วก็มีคุณภาพมากขึ้นค่ะ ส่วนใครที่เคยใช้งานนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนไอเดียกันได้นะคะ หรือใครมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่ดูมาจนจบคลิปนะคะสำหรับวันนี้เอ็มก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย